มีผักด้วย ตอนนี้ลูกค้าก็รุมเลยครับผม ทางร้านมีถั่วด้วย ยี่สิบ บาท แล้วก็มีแห้ว ห้าสิบ บาท ด้านหลังก็คุณแม่ค้าเขาย่างกันไม่หยุดเลย หมึกย่างเบญจทรัพย์ไม้ละห้าบาทครับผม นี่แม่ค้าก็ย่างกันไม่หยุดเลย คุณแม่ค้าวันนี้เอามากี่โลครับเนี่ย สี่สิบโลนะ โอ้ นี่แม่ค้าคิดนานเลยเพราะว่าบอกเยอะไม่ได้เดี๋ยวภาษีเข้ามา <laughs> ถ่านที่เราใช้เนี่ยส่วนมากมันเป็นไม้อะไรอ่ะคุณแม่ค้า เป็น